สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้มา เตรียมกับข้าวให้หนูน้อยกันนะครับ ก็วันนี้จะทำตัวข้าวนะครับ แล้วก็ ใช้ปลาทูนะครับ เอามานึ่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวแกะให้เขาทานกันตอนเช้าเป็นอาหารนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะใช้ตัว หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ เป็นตัวนึ่งนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปสักหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียม นึ่งปลาทูกันนะครับ พอหม้อเตรียมการเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำปลานะครับ มาเตรียมนึ่งได้เลยนะครับ เราก็ใส่ปลาลงไปนะครับ อันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ วอร์มน้ำก่อนนะครับ มันก็จะยังยังไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคือผมจะนึ่งไปนะครับ สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหม้อนึ่งธรรมดาเนี่ย มันน่าจะเรียบร้อยได้ใน สิบถึงสิบห้า นาทีด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ อันนี้ใช้เวลานานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรา รอเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าพอครบเวลาแล้วจะเป็นยังไงครับ พอเรานึ่งเรียบร้อยนะครับ นี่เลย ปลาทูเราก็จะได้ที่แล้ว นะครับ ก็ หยิบออกมานะครับ การเตรียมก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ เอาปลาไปแกะนะครับ แล้วก็โรยใส่ข้าวไว้นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับโรยใส่หน้าปลาทูไว้นะครับ ตอนเวลาจะกินก็จริงๆแล้วก็เอาคลุกกับข้าวเลยนะครับ ให้น้องๆกินนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็เร็วด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเด็กชอบกินด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ